กลับเข้ามาช่วงที่ 3 ดูเหมือนสปอตไลท์ทางการเมืองจะโฟกัสไปที่สภานะคะพี่สำราญคะ
เรียบร้อยแล้ว ตามความคาดหมาย
ล่มค่ะ
ล่ม แล้วก็ไปต่อไม่ได้
ค่ะ
นะแม้ถึงตอนนี้อยากจะตั้งชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นอะไรคุณหมิว
เป็นอะไรดีคะ
เกมซ้อนเกม เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ทำไมจึงมองเป็นเกมซ้อนเกมคะพี่สำราญ
โอ้โหมันซับซ้อนมากเมื่อวานนะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแล้วก็ปิดฉาก เกมรื้อรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ปิดฉากลงแล้ว
หลายชื่อมากเลยนะ
หลายชื่อกันมากหลายประเด็นนะอันนี้ล่มแล้วล่มอีกนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าแล้วจะล่มต่อไป
ฟันธงเลย
ฟันธงเลยแล้วจะล่มต่อไปอีกนะครับคือถ้าน้องหมิวจำได้เมื่อวานท่านผู้ชมครับเราก็ ปิดรายการลงตรงที่ว่าการประชุมนั้นไม่ครบองค์ประชุม
ค่ะ
มีแค่204เสียงนะครับเพราะว่าไปต่อไม่ได้องค์ไม่ครบไม่ถึงครึ่งนะ ก็เลยปิดการประชุมลง แต่ว่าก่อนหน้าที่จะมีการปิดการประชุมโดยไม่ครบองค์ประชุมนั้นนะครับ ก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าการโหวตที่ระทึกใจเป็นอย่างยิ่งก็คือการโหวตอันนี้เนี่ยน้องหมิวคือเมื่อวานมันมี3ญัตติญัตติแก้ไขของพรรคประชาชนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีญัตติด่วนเข้ามาของหมอเปรมศักดิ์เปียยุระ
ค่ะ
นะ ของหมอเปรมก็คือ ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ซึ่งที่ประชุมต้องพิจารณานะครับ ทีนี้ก็นั่นแหละครับ ก็ลงมติกันว่าจะให้ญัตติที่3ของหมอเปรมนะขึ้นมาเป็นญัตติที่1ได้ไหม
อือหือ
ซึ่งต้องใช้เสียงโหวตกัน
ค่ะ
เลื่อนหรือไม่เลื่อน โอ้โห ปรากฏว่าไอเรานั่งคุยกันสองคนบอกว่าคงจะเลื่อน แล้วที่ประชุมก็คงจะมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญ
แต่กลายเป็นว่าผลที่ออกมาไม่เลื่อนชนะ
ไม่เลื่อนชนะดูคะแนนนะครับไม่เลื่อน เท่าไหร่น้องหมิว
275
โอ้โห
ต่อ 247
ทีนี้ถ้าเราดูข้างซ้ายเห็นไหม ให้เลื่อนเนี่ยนะ คือให้เอาหมอเปรมขึ้นก่อนแล้วก็พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
พรรคที่ลงคะแนนให้เยอะมากคือพรรคเพื่อไทย ภูมิใจไทยแค่เสียงเดียวเพราะเขาไม่ร่วมสังฆกรรมด้วย
เขา walk out ไปแล้ว
นะ แล้วสว ซึ่งหลายคนคิดว่าสวก็คงจะนะให้หยุดไว้ก่อนคือส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ
คิดว่าน่าจะให้เลื่อน
ใช่แต่การหาเป็นเช่นนั้นไม่
แต่ดูคะแนนสวทำไมมันมี35คนอ่ะพี่สำราญ
อันนี้ก็สว ก็คงอาจจะหลงอาจจะอะไรเข้าใจผิดอยู่บ้าง
ค่ะ
ฟังคำสั่งมา
บางคนบอกว่ากดผิดเปล่า
อาจจะกดผิดอะไรอยู่บ้างหรือจะมีความคิดของตัวเองอยู่ด้วย
แต่ให้พี่สำราญฟันธงดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่นะครับสว136คนนะ บอกว่าไม่ให้เลื่อน ผมไปเช็คดูแล้วเนี่ยนะตอนแรกก็เราเข้าใจว่าเขาลงคะแนนผิดนะเขาบอกไม่ผิด
กดผิด เอา
บอกนี่คือธงของสวเลย
ยังไงคะ
สวบอกไม่ต้องเลื่อน เข้ามาเลยแล้วถ้าเข้ามาพิจารณาเนี่ยนะ เขาก็จะ ไม่ไปร่วมยกมือให้
อ๋อ
สุด
กฎหมายก็จะตกไปเลย
กฎหมายก็จะตกไปเลยเพราะว่าต้องอาศัยเสียงสวอย่างน้อย1 ใน 3คือ67เสียง
ค่ะ
ดังนั้นนี่เขานั่นแหละครับเขาบอกว่าถ้าเข้ามาก็ไม่ผ่าน
ก็คือตั้งใจไม่เลื่อนไม่ต้องเลื่อน
ใช่เขาอยากให้มันจบเลย
ให้มันตกเลย
รักยาวให้บันรักสั้นให้ต่อ แต่ว่าเพื่อไทยนี่สรุปแล้วงานนี้เนี่ยนะฟันธงกันเลยว่าเขาไป แตะมือกับหมอเปรมศักดิ์เพียยุระ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเขาคิดเหมือนกัน
อยากให้เลื่อน อืม
นะว่าโอเคให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญ ส่งไปก็หลายเดือนแล้วครับกว่าศาลจะรับไว้พิจารณาหรือไม่หรือจะตีตกหรือจะรับไว้พิจารณาว่า โอเคให้เดินหน้าพิจารณาต่อไปได้
ค่ะ
อย่างน้อยพรรคเพื่อไทยก็ซื้อเวลาต่อไปได้ ดังนั้นงานนี้ท่านผู้ชมน้องหมิวสามพรรคถ้าเราฟันธงกันแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
หนึ่งพรรคประชาชนเนี่ยเขาทะลุซอย
อืม
ไปสุดซอยเลย
ค่ะ
คือแก้แบบทั้งหมวดหนึ่งหมวดสองถ้าเขาเดินหน้าได้เขาแตะหมด มีสสรโห200คนเลือกตั้ง100มีสวสสร จัดสรรอีก100คน
ค่ะ
ว่ากันไป ส่วนพรรคเพื่อไทย จากตัวเลขที่เราเห็นนั้นพรรคเพื่อไทยเล่นเกมยื
อืม
้อออกไปซื้อเวลา
ค่ะ
ที่คุณสุทินคลังแสงพูดชัดเจนในสภาเมื่อวานนี้ บอกว่าเราเดินตรงไม่ได้เราก็ต้องเดินอ้อม
เออ
เราเลยเห็นด้วยกับญัตติของหมอเปรมศักดิ์
คือที่เดินอ้อมเนี่ยไม่ใช่อะไรคุณสุทินบอกว่ามันจะได้ไม่ตกเหว
ใช่ไม่ตกเหว คือเขาได้ทั้งขึ้นทั้งล่องไง
อืม
แต่เขาเลยเรียกว่าเพื่อไทยการละคร
ค่ะ
อันนี้เขาวิจารณ์นะ ไม่ใช่น้องหมิววิจารณ์หรือสำราญวิจารณ์นะเราก็ยืมเขามาอีกทีหนึ่งนะ แต่ที่นี้สีน้ำเงินนี่สีน้ำเงินเนี่ยแรงฤทธิ์นะ ทั้งภูมิใจไทย ทั้งสวน้ำเงินเนี่ยนะคือโดยเกมใหญ่เขาไม่ร่วมสังฆกรรม ยกเว้นสวบอกว่าเขานั่นแหละครับต่อให้เข้ามาเขาก็จะไม่ยกมือให้ นะคือจะไม่เป็น1 ใน 3ของเสียงสวแน่นอนเขาเลยมีอยู่สองไม่ เลยไม่เลื่อนยติหมอเปรม
อือฮึ
นะ
และอีกไม่หนึ่งคือไม่สังฆกรรม
อีกไม่หนึ่งคือไม่ร่วมสังฆกรรม
พูดแล้วทำเลย
พูดแล้วทำเลยเห็นไหม นี่คุณชิดชนกชิดชอบชัยชนกหรือชัยชนกชิดชอบ
คุณชัยชนก เลขาธิการพรรค
เลขาธิการพรรคยังไม่ทันไรเนี่ยแกประกาศเลย เราจะไม่อยู่ไม่ร่วมประชุม ทีนี้นี่ก็คำถามว่าแล้วพรรคแบบนี้เนี่ยพรรคสีน้ำเงินกับพรรคสีแดงจะผิดใจกันไหม
จะผิดใจไหมพี่สำราญ
คุณหมิวว่าไง
คือหมิวว่าไม่ผิดใจหรอก
เพราะ
เพราะว่าก็พรรคสีน้ำเงินเขาก็ชัดเจนไงว่าถ้าทำไปแล้วมันผิดกฎหมายอ่ะฉันก็ไม่เสี่ยงไหมล่ะ
ครับ
ส่วนพรรคเพื่อไทยก็คุณภูมิธรรมก็บอกแล้วไงว่ามันก็เป็นเอกสิทธิ์ก็ทำได้ หรือพี่สำราญคิดว่าผิดใจ
ผมว่ามีเครื่องกันอยู่บ้าง
อ๋อเหรออาจจะเคืองใช่ไหม
เครื่องที่ว่าภูมิใจไทยนี่ถ้าในมุมของพรรคเพื่อไทยก็มองว่าคุณเอาหล่ออยู่เรื่อย แล้วหล่อกว่าฉันทุกที
พูดเหมือนคุณทักษิณนะคุณทักษิณชอบบอกคุณ
ไอ้ผมไม่ได้เป็นอะไรกับทักษิณนะแต่ว่าเขาคงคิดในใจว่าเอ้ย
ภูมิใจไทย
กูว่าหล่อแล้วนะให้ศาลรัฐธรรมนูญยื่นตีความนะ
อันนี้ชิงหล่อก็อีกนะ
อันนี้หล่อกว่ากูอีกโทษนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
คงอยู่ประมาณนี้แหละเคืองๆกันอยู่บ้างนะ แต่ก็เป็นอะไรเขาเรียกอุณหภูมิสะสมคือก่อนหน้านี้สองพรรคนี้นี่เราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เหยียบเท้าเหยียบอะไรกันมาพอประมาณนะ
ชิงไหวชิงพริบกันอยู่
นะเรื่องคาสิโนเรื่องอะไรอีกอะอันพายกับ
เขากระโดง
เขากระโดงนะ
ค่ะ
เรื่องการจัดระเบียบชายแดน
ค่ะ
สั่งมาสิ อะไรประมาณนี้นะ
เรื่องการตัดไฟใช่ไหม
แล้วเนี่ยเริ่มมีการตรวจสอบนะที่ดินเขาใหญ่อีกจากบางพรรคการเมือง ส่งสัญญาณมาแล้ว
ค่ะ
นี่เล่นกันอีกใช่ไหม ดังนั้นก็จะเป็นรอยร้าวที่สะสมมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีการอยู่กันอย่างนี้แหละ ตบจูบกันไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการตบจูบจะแรงขึ้นแรงขึ้น ผมว่าได้ชกกันสักวันหนึ่ง
มันไม่โรแมนติกแล้วนะนี่มันวันวาเลนไทน์มันก็ต้องตบจูบโรแมนติกนิดนึงจะชกเลยเหรอ
ใช่ อาการมันออก
เอาแบบนี้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะถ้าให้พี่สำราญฟันธงนะ รัฐบาลชุดนี้แก้ได้ไหม
ไม่ได้
เขียนใหม่ได้ไหม
คือแก้รายมาตราเนี่ยได้
แต่ถ้าทั้งฉบับเนี่ย
ทั้งฉบับเนี่ยลิเกจบไปนานแล้วลิเกเลิกไปนานแล้ว
ยังไงก็ไม่ทันใช่ไหมคะ
พรรคเพื่อไทยเองเขาก็รู้ว่าทำไม่ได้ นะแต่ว่าเขาจำเป็นต้องมาคลอเคลียร์นี่เพราะว่าเขาหาเสียงเอาไว้ ส่วนพรรคประชาชนนั้นไม่ต้องพูดเขาไปสุดซอยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ ซึ่งก็ควรจะสรุปบทเรียนได้แล้วว่าไปไม่ได้ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณจะจัดทำทั้งฉบับใหม่เนี่ยนะคุณไปเพิ่ม 15/1 หมวด 15/1 อะนะ
ค่ะ
มันขัดกับ
แนวทางคำวินิจฉัยศาล
ถูกต้อง
เมื่อปี64
อันนั้นแหละครับ ทำได้แต่คุณต้องประชามติก่อน
อืม
อันนี้คุณจะมาทางลัดเลย
อืม
คุณจะแก้256แล้วไปทางลัดเลย
เออ
เสียใจ
คุณจะมาทางลัดเอาแค่2ครั้งเนี่ยพี่สำราญมองไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ดังนั้นนี่อะไรนะเมื่อกี้ที่พาดหัวนะ
ล่มแล้วล่มอีก
ล่มแล้วล่มอีกแล้วก็ล่มต่อ
ฟันธงนะคะ
ฟันธง
เอาละเดี๋ยวมาติดตามรายการจับตาประเทศไทยกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 11:20 น.เป็นต้นไปนะคะวันนี้หมิวและพี่สำราญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @TV999